ครับ
เอาเอามายางเหล็กนี่
ค่ะนี่ก็
หลังบ้านเอามายัง
สวัสดีครับพี่บังออน
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
สวัสดีครับแม่แดง
นี่ค่ะมาดูลุงกำลังทำหลังคาใหม่นะคะเพื่อจะได้
แล้วลูกขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึงนะแม่แดงก็จะตัดเหล็ก
สูงขึ้นนะคะ จะได้ใส่
การช่องยานี่นะครับ
เข้ารถนะคะรถก็
ครับ
ทำไมไม่สบายกันแท้พวก
มัน
อยู่หลังบ้านอยู่หลัง
ไม่ทำงานทำการกันเลยว่า
ก็มันต่ำเกินไปก็จะเอาสูงขึ้นนะคะ
ผมจะไป
ค่ะมาดูตอนนี้นะคะ มาดูบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ
ไปหาป้าแตนค่ะ
อ๋อ
อันนี้อ่ะปังร้านป้าแตนจะเก็บให้เหรอ
หืม ไม่ได้ขายหนูทำให้เป็นของขวัญเพื่อนเฉยๆ
แม่บอก
โอ้ เห็น เอฟ ซี โทรมาว่าเห็นป้าแตนเนี่ย
ถ้าทำขายแล้วก็ต้องมีออยถ้ามีออยเดี๋ยวก็โดน เจาะสะดืออีก
เออใช่ใช่ใช่
เพราะไม่เหมือนคนอื่นเขา
เออ เออเออเอออ๋อเออจะได้ตอบ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ว่าเห็นว่า เอ๊ะ
จ้าเขาก็ถามมาเยอะ
ถามเออเออเออ
ค่ะตอนนี้ก็
สวัสดีครับพี่จอมการ
อ่านี่นะคะนี่ค่ะ
เข้ามาตรวจเพื่อนที่เราได้ครับ
ใหม่เลยนะคะนี่
ปิดเสียงตลอดเลยนะคะนี่ค่ะ
เข้ามาก็
นี่นี่
โอ้เอาของใหม่เข้ามาทำงานแล้วนะคะ
โอ้ อุปกรณ์
อุปกรณ์ของลุงที่ซื้อมานะคะ
การ ทำงานตัวใหม่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณบุญญาภานะคะ แม่ลำสวยกว่าหนูค่ะ เพราะหนูตัวแข็งไปหมดค่ะแม่ขอบคุณนะคะ คุณประดิษฐ์ แฟนฉันหายไปไหนจันเจ้าค่ะยังไม่มาเลยนะคะแอดจันเจ้าวันนี้ยังไม่มานะคะ คงจะนอนดึกนะคะ
เริ่มแล้วนะครับงาน งานยกงานยกนะครับเริ่มแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าตอนสายๆแล้วนะคะกินข้าวเช้าแล้วก็มาทำงานนะคะ ได้บอกคะ
วางโจ้วาง
เครื่องใหม่เลยนะคะลุง
สวัสดีครับพี่ชยาภา
อ้าวไม่เป็นไร
นั่นแหละเดี๋ยวแอดก็จะอัปเดตให้ดูทั้งวันนะครับวันนี้
เอาอย่าไปอีกแล้ว จักหน่อย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ แม่ดิดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ดิดค่ะตอนนี้ก็กำลังทำงานนะคะ
ตอนนี้เพื่อนกำลังจะตัดเหล็กเลยจะทำหลังคาลง จอดรถใหม่
ค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ มาแล้วนะคะแอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ คุณโอ๊ตสวัสดีค่ะ คุณบุญญาภาจันทักทายนะคะ
สวัสดีครับแอดมินคนสวย
ขอบคุณค่ะ แอดของเราก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ แอดจันเจ้ากับแอดนวลจันทร์ยังไม่เห็นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ คงจะติดธุระนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ติดธุระก็ไม่ว่ากันนะคะ
เดี๋ยวที่เทพขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึงนะครับท่านจะตัดเหล็ก
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเปิดเสียงก็จะอ่านคอมเมนต์เด้อ
ค่ะ
คุยกันไปก่อนเด้อในช่องเด้อ
ค่ะ ก็อ่านก็ ตัดเหล็กนะคะ แม่ถิ่นก็กลัวเสียงดังนะคะ ก็เลย ไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะ เพราะว่าเสียงดังมากเลยนะคะแอดบุญญาภาคุณโอ๊ตสวัสดีค่ะ
ไม่ยัง ไม่ยัง
แม่ถิ่นวันนี้ทำ
ของขวัญได้หลายอ่ะไม่ยังก็ดูเลยของขวัญกันนะ
ไมมาสายจัง
แข็งหนึ่งไม่บอก
<laughs> รอตั้งนาน โอ้แม่ถิ่นไปวัดนะคะ
ขายข่อยได้เป็นหยัง
ไปลงวัดมานะคะไปทางวัดมาค่ะ
เอ้า เดินมาก็มีเลยเฮ้ยไม่น่าให้เดินเลย
ค่ะคุณน้ำตาลมาค่ะมาค่ะ สบายดีเด้อทุกคนค่ะ
อุ้ย
ขอบคุณนะคะ
ไม่น่าให้เดินตามเลยเนี่ยมาปั๊บได้ได้กับเราเลยเนี่ย
ยกแผงอ่ะ ไข่ปะวะ
ฮะ
ไข่หรือเปล่า
เบิร์ดคำสีบอกพี่น้องเลย
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เฮ้ย
จะตัดเสียงอีกแล้วนะคะ ปิดเสียงก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
หนูลิง หนูลิง หนูลิงน่ะหนูลิงนั่งเข้าบ้านอยู่ ดู ดูหนูลิงหนูลิงสีแดง นั่งเฝ้าบ้านอยู่
มินิให้
ไป
ทำเป็นชุด
ค่ะ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดนะคะ ปิดเสียงเปิดเสียงอยู่เนี่ยค่ะ เสียงดังมากเลยนะคะ ค่ะ สบายดีเด้อทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สบายดีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้
นิ่มเลยทวดเลยแหละ
ก็จะทำเหล็กนะคะหลังคาใหม่นะคะ จะยกให้สูงกว่าเดิมนะคะเพราะว่า
หน้ากากตัวนี้ก็ถ้าถ้าเป็นหน้ากาก
ค่ะเห็นไหมคะเห็นลุงไหมโอ้โหแปลงร่างแล้วนะคะเป็น
แปลงร่างแล้วนะครับ
แปลงร่างแล้วคงจะหนักหน้าดูเลย หน้ากากใหญ่มากเลยคงจะหนักนะ
เอาแผงลอตเตอรี่ ปรับแผงตอนเชื่อมเลย
ทำโครงหลังคา
คือของที่มีมาตรฐานมันช่างใหญ่เนาะ
ครับเพื่อที่จะ
มีถุงมือด้วย
สู้ได้
เขาเขาไม่ค่อยเป็นเขาก็เลยต้องหาอะไรที่มันดีไงเขาจะได้บอกโอ้มีฝีมืออยู่นะนี่
ตัวเนี้ยลูกน้องผมนี่ต้องเขียนชื่อไว้เลยนะมันหายตัวนี้ หายโดนปั๊บเนาะ
พี่นัทอยู่ร้านกาแฟ อยู่ร้านกาแฟคุณจิครับ
เห็นไหมคะลุงก็ได้มาใหม่เยอะเลยนะคะ หน้ากากใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ คงจะหนักหน้าดูเลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่นะคะใหญ่ เหมือนหมวกกันน็อกเลยนะคะ แต่ก็ เวลาทำงานก็ใส่นะคะ
เพราะเรา เราก็เชื่อมดูก่อนไฟไม่พอเราก็ปั๊บเลย ปั๊บตามลวดเลย
ไฟเอาเอง ไฟตัวนี้พอต้องปรับแล้วก็ ไปตามลวด
ลมบัง โจเอาลมเอาเจ้า บังบังบังหนุ่มยกมือ นาย นาย หนุ่มยกมือ
ใช่ใช่พี่หนึ่งซื้อให้
ยกไปเลย
พอดีผมไปซื้อเครื่องนี่ผมไปซื้อ ทุกอย่าง เอานี่มันปรับอัตโนมัตินี่เอานี่เอาที่บอก เอาไฟแล้วปรับอัตโนมัติเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ